สงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมมนุษย์นะครับถึงมีความสุขเมื่อกินหวานมันเค็ม เรามีอาหารที่มากมาย ดังนั้นเราสามารถกินกันได้ทุกเวลา จึงทำให้โรคต่างๆ เข้ามากลายเป็นโรคที่เรียกว่าโรค NCD หรือโรคเบาหวานความดันไขมัน และนำไปสู่โรคหัวใจ โรคอัมพาตและก็โรคไตวายครับและในส่วนของไขมันนะครับถ้าบริโภคมากเกินไปนะครับไขมันที่ไม่ดีครับจะมีส่งผลให้เกิดการอุดตันที่หลอดเลือด เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตัน และเป็นหลอดเลือดสมองตีบตันทำให้เราเป็นโรคอัมพาตและหัวใจวายตายในที่สุดได้เหมือนกันครับแต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมไม่ได้มาบอกให้ทุกคนหยุดกินแต่จะมาบอกวิธีการเลือกกินอย่างไรให้ดีที่สุดการ balance การกินในแต่ละวันให้พอเหมาะพอดีถูกหลักตามโภชนาการนะครับและอย่าลืมติดตามพอดแคสต์ปรุงสุข by Dr. Boy ได้ที่ช่องทาง Spotify แต่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมด้วยก็ดูได้ที่ YouTube และ Facebook ของสสส.นะครับ แล้วมาเสริมเติมแต่งปรุงให้ทุกคนในสังคมไทยมีสุขภาวะดีครบทุกมิติในพอดแคสต์ปรุงสุข by Dr. Boy ใน episode ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผีตัวไหนน่ากลัวที่สุดคะ
ผีพายค่ะ
กระสือครับ
ผีกระสือค่ะ
พนันครับ
ทำไมถึงเป็นผีพนันน่ะ
ผีปกติมันหลอกแค่แห่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผีพนันก็คือหลอกเอาเงินไปหมดเลยครับ
เคยเจอประสบการณ์ขนหัวลุกไหมคะ
เป็นในห้องเรียนค่ะ แล้วแบบตอนนั้นมันมืดๆแล้วพวกหนูไปซ้อมกัน แล้วเข้าไปข้างในแล้วแบบมีคนนั่งอยู่แล้วพวกหนูก็เดินผ่าน แล้วตอนเดินกลับมาหนูไม่เห็นคนแล้ว
ตอนเรียนก็อยู่ชมรมนาฏศิลป์ใช่ไหมครับแล้วมันไม่มีใครแล้วเราก็รับหน้าที่เป็นคนปิดชั้นอะไรเงี้ยเราเช็คหมดแล้วแหละว่าไม่มีใครแต่ว่าเราได้ยินเสียงวงดนตรีใหญ่เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะที่เปิดปิดไฟหมดแล้วเดินออกมาคือทางชั้นน้ำมืดหมดเลยเราก็เลยมองตากันแล้วก็โอเครู้เรื่องนะเดี๋ยวเราล็อกห้องแล้วเราวิ่งออกไปเลย
เคยเจอเวลาไปโรงแรมไปกับค่ายไปกับเพื่อน ตอนแรกผ้าเช็ดเท้ามันก็อยู่ในห้องน้ำพอปิดประตูไปแล้วพอเปิดกลับมาอีกมันย้ายที่ไปอยู่บนอ่างล้างหน้า
ห้องเรียนตอนกลางคืนเขาก็แบบเป็นไฟสลัวสลัวตอนนั้นผมก็อยู่คนเดียวใช่ไหมก็เดินผ่านห้องนั้นแล้วก็แบบเหมือนเห็นหน้าใครก็ไม่รู้แบบอยู่ตรงกระจกอะครับมันเห็นแวบๆอะเหมือนแบบเขาโผล่มาที่กระจก
ถ้าให้แต่งตัวไป Trick or Treat อ่ะเราอยากแต่งเป็นอะไรคะ
แฟรงเกนสไตน์ครับ
แดร็กคิวล่า
แดรคูล่าครับ
เป็นผีกระสือค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะผีตัวไหนน่ากลัวที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย